พม่าเอาปืนยอกครับ
อ๋อ ครับ
พม่าบันยอก
แป๊กตอนนั้นเราไปทำอะไรโดนพม่าเอาปืนยิงอ่ะ
ครับครับ
<laughs> เขาบอกว่า ใส่ตามรอยจะดูรอยปลานะครับ
ครับเนี่ยนะ
เขาเริ่มวางแล้วผมไม่สามารถที่ไปถ่ายข้างหน้าได้เพราะผมไปไม่ได้ โอ้ยระวังระวัง ระวังเด้อมันจะบาดมือกะ ได้ก่อน เอามีดฟันมันเหรอ
อะไร
โอ้คำนี้ปลาไหลเนาะ
ครับ
ครับ นี่อันนี้เป็นห้องอย่างก่อนเนี่ย
ตุ้ม
ตุ้มเนาะครับ
ครับกลางตุ้มปลาไหล
บอก ครับบอกวิธีการใส่เหยื่อครับใส่อย่างไร
ครับ ใส่
ใส่
จำผักหน้ามาปลาไหลที่เข้าอ่ะ
ฮะ อ๋อครับใส่น้ำไหลได้น้ำในบ่อนะอย่างได้หมดเนาะครับเนาะ
ครับไหลหมดนะครับ
อ๋อ
ใส่น้ำอ่ะพอมีป่าบอลอะไรแค่ไหนหน้าครับนะ เฮาไหลมาเนาะ เฮาไหลมาเนี่ยมันตีมีหนึ่งตัวหนึ่งอันไหนเลยชักสี่โจแต่นั่น
สี่ตัว
นั่นนะกะชื่อเพื่อนเนาะ
ขายเป็นรายได้เนาะหรือว่าเอาไปกินเอาไปกินมั้ง
ไรครับ ไปผมไปซื้อกินผมไปซื้อเปืนนะรู้ผมก็
ถ้าซื้อนี่โลเท่าไหร่
เนี่ย ใน อ๋อครับใน
<laughs>
มันกลางตุ้มไม่ร้อย มันเป็น 140ค่ะนะ
ร้อย อ๋อ
อ๋อ 140
ครับ แล้วบอกวิธีใส่เหยื่อหน่อยเอาเหยื่อใส่ยังไง
เยเสือ
ครับ ครับ
เยเสือตึกเรือนอะตึกเรือนปู
ไส้เดือนปู
ใช้เรือนปู
ไส้เดือนหรือว่าปู
หอยทุกๆไปปล่อยใช้
หอย ได้หมดเนาะ
ไหลหมดนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวขอดูวิธีการใส่เหยื่อเปิ้นใส่ตัดไหนตรงไหน
ในใช้เหยื่อนะเอาใช้ทุ่มได้ครับใน
อ๋อถอด นะครับถอดออกมา
มันตั้งถอดได้ครับมันเป็นมีหน้าในโลก
อ๋อนี่ครับ อ๋ออันนี้ใส่มาแล้วเนาะใส่เหยื่อมาแล้วโอ้ผมไม่
ครับใส่มาโล กลางมาลาย
ได้ดูวิธีใส่เหยื่อเลยแต่ใส่ตรงนี้ครับ
ครับครับ ครับ
ไอ้ตรงนี้นะครับเพื่อนจะเสียบเข้าตรงนี้ครับจะเป็นฝาปิดครับ
น่าเสียบเขานะโอ้ว่ากลางนั่นอีเนี่ยครับ
ครับนี่ครับ ก็ลง อ๋อเอาน้ำประมาณนี้ครับ
นุ่นกลางนั่น บันในเนี่ย
จุ่มลงน้ำประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวปลาเดี๋ยวจะมีรูครับมีรู
ครับผม ครับครับครับ
นี่ครับรูจะเข้าเนี่ยครับปลาจะเข้าตรงนี้
ครับผม ครับ ครับเขาไปตรงอีเนี่ย
เข้าตรงนี้เนาะแล้วออกไม่ได้ใช่ปะ
ครับผม ครับออกมาไล่
ไหนลองใส่ให้ดูอันหนึ่งนะลองไปใส่ให้ดูจะใส่ตรงไหน
ครับครับครับ ใส่ตรงนั้นนะครับ ไปเด้อ
ไปเดี๋ยวตามไปดูครับ
ขอกันเลย
เป็นวิถีชาวบ้านเนาะ
นะครับ
บ้านๆครับ เดี๋ยวแบตกล้องผมก็จะหมดแล้วเนี่ย ใส่ตรงไหนก็ได้ครับ อยากเห็นวิธีใส่ครับ
ได้ ไม่ได้
คือใส่ยังไง
ผมจะตีแม่เลยครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ก็รวยนะ
อ๋อต้องมีหมายเนาะ
ต้องช่วยครับ
ต้อง
ไข่ครับ
ดูรอยดูอะไรใช่ปะ
นั่นก็ต้องช่วยรักแผลครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่ก็รวยนะ
อ๋อต้องตุยหอยป่าเย็นนะครับ หรือว่าปลาไหลนั่นเองเนาะ
ต้องช่วยหอยไป
ปลาเย็นหรือปลาไหลโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับ ไหวครับ
ลื่นลื่น อย่านะค่อยๆนะ
ครับ
อ๋อนี่เนาะ ก็จะใส่ริมน้ำอ๋อน้ำประมาณนั้น ใส่ไป
ประมาณนั้น เอ๊ะจับเย่ อีจับเย่
แล้วเราเอาอะไรใส่เพิ่มไปครับเนี่ย
แล้วอีจับเย่เนี่ย
เอาโคนเหรอ
ไปเย่เนี่ยมาเข้าที่นี่ครับ
อ๋อเอาโคน แล้วก็ เอาไม้ปักไว้เนาะ
ครับเอาไม้ปากไว้ เอาไม้ปากไว้ก็จับไว้ในก็ยาก เอาไม้ปากไว้จับไว้
อ๋อครับเอาไม้ปักแล้วก็มัดไว้
ครับมัดไว้ มัดไว้ มัดไว้ก็เอาอย่างในโค้ไว้นะ
หญ้า อ๋อเอาหญ้าคลุมครับเพื่อนๆครับ
นี่ ครับ นี่ครับเดี๋ยว
อ๋อคือประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว
<laughs> ครับ
แล้วกี่ชั่วโมงเราจะมาดู
อ๋อจะมองแต่ตัวมึงเลี้ยงอ่ะตัวมือเลี้ยงนะ มือเลี้ยง
ตอนเช้าได้ไหม
โอ้มือเลี้ยงนั่นน่ะมือเลี้ยงวันผูกนั่นน่ะ
อ๋อพรุ่งนี้ตอนเย็นอีกที
ครับนั่นน่ะ
ตอนเช้าไม่ได้เนาะเมื่อเช้านี่บ่ได้เนาะ
ครับมาไล่มาไล่มาไล่ตัวมือเลี้ยงอ่ะ
อ๋อต้องตอนเย็น
ครับ
โอ้นี่อย่างนี้ก็ใส่
<laughs> ครับ
24 ชั่วโมงหรือ48 ชั่วโมง
โอ้ ใจครับตัวมือเลี้ยงละ
อ๋ออ๋อค่อยๆค่อย
ใส่ตั้งเนี่ยครับนี่นะ
ๆอืม
ใส่มือเลี้ยง
ครับ
เห็นนะ ก็มีไปมีนักใส่กล้วยเดี๋ยวป่าวันนี่นะป่าวันนี่
ครับอันนี้เป็นคนอะไรครับโทษทีไทยใหญ่อ๋อครับไม่เป็นไรนะผมถ่ายการทำมาหากินเนาะครับ
ครับ ครับครับครับเวลาเดี๋ยวการหากินครับ
ครับ เมาหรือเปล่าเนี่ยกินเหล้ามาไหม
ครับ
อ๋อ
กินแล้วมาหน่อย
ไม่เป็นไรธรรมดาเนาะ
ครับครับเดี๋ยวนะ
ครับธรรมดา
ครับเดี๋ยวนะ
ธรรมชาติไป
คนครับเดี๋ยวครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับครับเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวใส่เอาเดี๋ยวเราจะไปวาง ตรงไหนอีก
ไปวางป่อวันตาช้างนะครับ ไปวางเรือไฟนั่นนะครับ ว่ามีป่าในความมันถึงมาอยู่นั่นแหละครับ
อ๋อ ครับป่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมตามไปดูด้วยอ่ะ
ครับครับ
นี่ครับพานพาเที่ยววันนี้ไม่ได้ขับรถวิบากไม่ได้เข้าป่า
<laughs> เป็นนะครับ
<laughs> มาดูเขาใส่ตุ้มครับกลางเรียกอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่เห็นมีนะภาคกลางเขาไม่เห็นมีมีแต่ภาคเหนือ
ใส่ตุ้มนะครับเห็นไหม
เอาโอ้โห
ใส่ตุ้มใส่ตุ้ม
ป่ารกมากเลย อ่ะใส่ไป ไม่เป็นไรครับ ครับ
ตุ้มนี่
ดูวิธีการใส่ เขาอาจจะพูดภาษาไทยใหญ่นะครับ <laughs> เขาบอกว่า
ครับนะครับ
ใส่ตามรอยจะดูรอยปลานะครับ
ครับเนี่ยนะ
นี่ครับก็เป็นวิถีชนเผ่าอีกวิธีหนึ่งที่หากินนะเนาะครับเนาะ เขาเริ่มวางแล้วผมไม่สามารถที่ไปถ่ายข้างหน้าได้เพราะว่าผมไปไม่ได้ นะครับเขาก็จะ ถ้าไม่มีหญ้าเขาจะใช้ใบบอนนะครับ ใบบอนคลุมไว้เพื่อไม่ให้มันลอยขึ้นมานะครับ หรือเอาโคลนปิดข้างบนไว้ให้มันหนัก ก็ดู บางทีก็ผมก็ไปทำงานนะครับไม่ว่าง
ละข้าง ท้องโลกอะไร
ครับ แล้วจะใส่ตรงไหนอีก
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้เนาะ
ครับ
ห่างกันสักประมาณเท่าไหร่กี่เมตรหรือกี่วา
เนี่ยหรือสัก เนี่ย ผ่ามือเนี่ยครับ
ฝ่ามือ
แต่ไม่อาเนี่ยครับ
ไม่ระยะการที่เราวางไอ้ลูกตุ้มเนี่ย
นะครับหรือถ้าว่ามัน
ตุ้มเนี่ย วาหนึ่งสองวาแล้วแต่หมายเนาะ
อันนั้นกันเนาะ ครับผมนี่
แล้วแต่ที่ใส่เนาะ
ครับครับนี่ถึง
อ๋อเป็นอย่างนี้กะ
นั่นกัน ตัวปล่อยนั่นกัน
ครับผม
ถ้ามันไล่ก็มันไล่มันไล่ก็ยังมันเนาะ
อ๋อครับครับ นี่ครับเพื่อนๆจะมีตรงนี้จุดหนึ่ง
ขอบคุณ ครับ
นี่จุดหนึ่งแล้วก็เขาก็มาตรงจุดนี้
ครับ กลางตุ้ม
อ๋อ
กลางตุ้มถ้าว่ามันได้อะไรก็เยอะมันเนาะ เขาคน
โอ้ดีๆทำมาหากินสุจริต
ครับหากิน เนี่ย หากินเนี่ยอย่างนี้เนี่ยครับเนาะ
อ๋อ จากจุดนี้นะครับจุดนี้แล้วก็เขาก็ไปตรงนู้นครับ
ครับนะครับ
อ๋อ มันก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่ มันวากว่าๆครับเพื่อนๆ โอ้ยระวังระวัง ระวังเด้อมันจะบาดมือกะ ได้ก่อ เอามีดฟันมันเหรอ
ยาว
อ๋อเสร็จแล้ว
ยาวยาว
อ๋อแล้วละ
ยาวครับ
อ๋อแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
ครับ ครับนะครับ
ครับ <laughs> มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ครับ
อ่ะขึ้นมา โอ้ยไหวก่อน ไปเลย ไปเลย
คนหากินนี่เนาะต้องว่ากัน
อ๋อครับ เขาก็มารยาทดีนะครับ <laughs> พอเสร็จแล้วก็บอกเราแล้ว
นะครับ ครับครับ
ยกมือครับ สวัสดี
หากินอย่างนี้
โอ้ย โอเคครับนี่ก็เป็นทุ่งนานะเขียวเขียวขจีครับ
ครับเดี๋ยวนะครับ
นี่ครับสุดหูสุดตาเลยนะครับ
คนหากินได้อย่างนี้ครับนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ นั่น
มันต้องตุกขาดทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
ครับ
นะครับ
เป็นคนจนอ่ะเนาะ
นั่นนะ
ความหมายก็ที่เขาพูดมาเขาบอกว่าเขาจนนะครับ
เนี่ยนะครับ ครับครับเนี่ยนะ
เป็นคนทำมาหากินเขาความหมายคือแบบนี้ครับ
หากินกัน เนี่ยนะครับ
แล้วตอนกลางวันนี่ไปทำงานที่ไหนพี่
ไปทำงานวัน300ครับ
วันละ300
ครับ
ทำงานอะไร
ทำงานทันมือนี้เป็นทำงานล้างห้องอ่ะ ทำงานล้างห้องไงเป็นเล่งคือจะตั้งของเขานั่นครับ
อยู่สวนเหรอ
ผม ข้าอยู่ในหมู่บ้านครับ
อยู่ในหมู่บ้านซื้อบ้านอยู่เองหรือยังไงไปอยู่ในสวนเขาหรือยังไง
ครับ อ๋อไปคาอยู่ครับ
ไปเช่าอยู่
ครับแต่ว่าเปิ้นคือก็มือก็ผมไม่ได้ตั้งครับผมมาคนตู้
อ๋อ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ได้
ขาก็มาลีนะ
อ๋อความหมายคือ
ครับผม
ผมเป็นคนโจรประมาณนี้เนาะ
ครับเนี่ยขาก็มาลี
ไหนไปโดนอะไรมาขาไปโดนอะไรมาครับ
ครับ ไปรุ่นคามาลีอ่ะขาคุยุคุยุครับ
ไปโดนอะไรมารถล้มหรืออะไรไปโดน
อ๋อพม่าเอา ปืนยอกครับ
อ๋อ ครับ
พม่าปืนยอก
ไปตอนนั้นเราไปทำอะไรโดนพม่าเอาปืนยิงอ่ะ
ครับ ผมเขามาเมืองไทย6 4 ปีครับ
อืม อืมอืมอืม
พม่าปืนยอกผมไม่ตั้งให้อย่างเอาไปยากกินอย่างนี้
ครับ ครับ
เมื่อเร็วผมไม่ตั้งให้อย่างนะ
ครับ
ผมแค่ขอกิน น้ำไม่ชาหวานครับ อะไรก็
อืม ครับ
ทำเดียวนะครับ
โทรศัพท์ใครโทรมาน่ะไม่รับ
ชอบมาก
โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ครับเดี๋ยวนะ
พี่ โอเคขอบคุณมากครับที่ให้ถ่ายคลิปในวันนี้
ครับเดี๋ยวนะครับ
ครับ นี่ครับขาก็ไม่ดีนะ
เหรอ
รับจ้างก็วันละ 300แต่ไม่ได้มีทุกวันครับ
กลับมา โกตัวมาเนี่ย อ๋อตัวมากันตัวมาเนี่ย
ก็ คนเพื่อนบ้านมาอยู่ในประเทศเรานะครับก็ไม่ได้อะไรมากมายก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปนะครับ
กลับมาตัวมาเดี๋ยวกลับมาเนี่ยกลับมาตั้นเนอะนายไว้ก่อน
น่าสงสารเนาะ คนดีก็ดีไป
ครับผม
โอเคครับคลิปนี้ผมก็
น่ะเดี๋ยวผมก็มาเรียลืดดูผมชันหลังก็จ้าครับ
เอว อ๋อกระดูกสันหลังก็เสีย
ครับหลักซึ่งดูชันหลังก็เสียผมไป กินเรื่องเร็วครับ ไถ่ไว้เป็นหนัง ผมก็ตั้งอยู่ว่ายากกินว่ามันยากกินก็มันไล่ครับ นั่นก็ตั้งอยู่นั่นก็
ไม่เป็นไรมาอยู่ในประเทศไทยก็ขอให้เป็นคนดีไม่ไปลาลานใครเนาะ
ครับครับ
ครับอยู่อย่างถูกกฎหมายทำงานอย่างสุจริตนะครับเนาะ
ผมขอกิน น้ำสักหน่อยน้ำตามน
ได้น้ำอยู่ตรงนู้นครับ
ครับครับครับอยู่นะ
ครับไปกินเลยครับน้ำผมอยู่ตรงนั้นตั้งอยู่นะครับกินเลยเอาไปเลยเอาไปทั้งขวดเลยก็ได้ครับ
ครับ น้ำตามนหน่อย ครับอยู่นะ
ครับ โอเคคลิปนี้ก็
ครับ
ขอสวัสดีเพื่อนๆแค่นี้นะครับก็ใครที่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียก
อยู่นะ ครับอยู่นะครับ
อะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาครับ
ครับผม
ครับสำหรับพรานพาเที่ยววันนี้ก็ขอ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
ครับครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับผม